เดี๋ยวเรามาไล่เรียงข้อมูลกันดูครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีเลยว่าบางทีข้อมูลจุดเดียวอาจจะยังไม่พอ ต้องดูภาพรวมประกอบกันไป
งั้นเราเริ่มจากเรื่องที่อยู่ก่อนเลยนะครับ ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างตรงกันเลย คือหมีควายชอบป่าดิบ
ค่ะ ป่าที่สมบูรณ์มาก
ใช่ครับ โดยเฉพาะป่าบนภูเขาสูงๆ อากาศเย็นๆ อย่างป่าแถวเขาหินปูนนี่ ข้อมูลบอกว่าชอบเป็นพิเศษเลย
อืม ซึ่งสภาพแวดล้อมแบบนี้ก็อาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมด้วยนะคะ คือข้อมูลบอกว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ลำพังหากินตัวเดียว
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ จะมีก็แต่ช่วงผสมพันธุ์หรือตอนมีลูกอ่อนนั่นแหละค่ะ ที่อาจจะพอเห็นอยู่กันเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มแม่ลูกบ้าง
เข้าใจครับ ทีนี้กลับมาที่เรื่องต้นไม้ตะกี้นี้ที่ว่าปีนไม่ได้ แต่ไปพักบนกิ่งไม้ได้ ในข้อมูลมีอธิบายเพิ่มไหมครับว่า เอ๊ะ มันขึ้นไปได้ยังไงหรือไปทำอะไรบนนั้น
เอ่อ คือข้อมูลที่เรามีไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องวิธีขึ้นไปนะคะ แต่ว่าให้